ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม ชวนร่วมเรียนรู้กับพระครูเมธังกร วัด Nyanavesk วัน
หยิบเอาธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ และหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ก็ได้นำมา เรียบเรียงบอกเล่าผ่านหนังสือพุทธธรรม มาเล่าให้โยมฟัง มีข่าวเล่าเพิ่มเติมด้วยว่า ช่วงเดือนที่ผ่านมานี่ก็มี ส่วนเพิ่มเติมของหนังสือพุทธธรรม มาเพิ่มอีก2บท ไม่แน่ใจว่าท่านใดอ่านพุทธธรรมเล่มเต็ม ไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว สมมุติว่าอ่านหมดแล้ว ก็มีตอนเพิ่มใหม่มาอีก2ตอน 2ตอนนี้ เข้าใจว่าในอนาคตก็จะรวบรวมอยู่ในหนังสือพุทธธรรมเล่มใหญ่ต่อไป แต่ว่าใครที่มีเล่มปัจจุบันอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเล่มใหม่ เพียงแค่ มีหนังสือเล่มเล็กนี้ที่มี2บทใหม่ไปอ่านประกอบ ก็เป็นอันใช้ได้เหมือนกัน งั้นเดี๋ยววันนี้ตอนท้ายก็เอาหนังสือพุทธธรรม ภาพรวม มา ฝากแจกสำหรับท่านที่สนใจแล้วยังไม่ได้รับไป หนังสือเล่มนี้หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เขียนเพิ่ม2บท ชื่อบทว่า ภาพรวมมัชเฌนธรรมเทศนา กับอีกบทหนึ่งคือภาพรวมมัชฌิมาปฏิปทา ก็ต้องเท้าความให้โยมฟังนิดนึงก่อนว่าในหนังสือพุทธธรรมเนี่ย ถ้าว่าหลักๆแล้วก็แบ่งเป็น3ภาคด้วยกัน นะภาคที่1คือมัชเฌนธรรมเทศนา คือพูดถึงเนื้อหาความจริงของธรรมชาติ ว่าเป็นอย่างไร มันเป็นไปยังไง ส่วนภาคที่2คือมัชฌิมาปฏิปทา เป็นภาคที่อธิบายว่าเมื่อเราเข้าใจธรรมะเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความจริงว่ามันเป็นอย่างนั้น แล้วเราควรปฏิบัติอย่างไร ภาคหนึ่งเป็นตัวความจริงของธรรมชาติล้วนๆภาคสองเป็นสิ่งที่เราควรกระทำ เพื่อให้สอดคล้องกับธรรมชาติแล้วจะได้เกิดผลดี ส่วนภาคที่3เป็นเรื่องของอารยธรรมวิถี ก็คือวิถีการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างอารยะ นะก็เป็นภาพปกิณกะหัวข้อธรรมะ ที่ควรเข้าใจและนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นในหัวข้อหลักๆ2ภาคแรกเนี่ย ก็จะคลุมความ ที่หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิต แล้ว ตอบ คำถามเหล่านั้นโดยมีโครงเรื่อง ตามหลักอริยสัจสี่นั่นเอง จริงๆเรื่องนี้เคยพูดเล่าไปบ้างแล้ววันนี้เพียงแต่จะพูดทบทวนเพื่อโยงเข้าสู่เนื้อหาที่จะอธิบายในรายละเอียดต่อไป ประเด็นที่ ควรจะทำความเข้าใจแล้วหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ก็นำมา สรุปเน้นไว้ในหนังสือเล่มนี้ก็คือพูดให้เห็นภาพรวม ของความเชื่อมโยงของเนื้อหาแต่ละบทแต่ละบท ให้เห็นชัดว่าภาพรวมของ มัชเฌนธรรมเทศนากับ ภาพรวมของมัชฌิมาปฏิปทานั้นมีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์กันอย่างไร
ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม